รถติดหล่มเนาะ โอ้ อันดับแรกนะครับ เอาข้าวออกก่อนเนาะ มีเท่าไหร่ก็ ใส่กระสอบนะครับขนไป ใส่รถไถก่อน โอเคเนาะเดี๋ยว
ติง มันไล่ติงเลยดู ติดปืนติดปืนเนาะ เมื่อเต็มลำแล้ว รถเอาตีมันลอยแล้ว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้พาท่านผู้ชม มาดูวิธีหรือเทคนิควิธีการเอารถเกี่ยวขึ้นจากหล่มนะครับ ขึ้นจากหล่มหรือว่าขึ้นจากการติดขี้ตมนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นวิธีที่เราใช้ลอก ลอกมาดึงรถเกี่ยวนะครับโดยการเช่าลอกมาดึงรถเกี่ยวขึ้นจากหล่ม ซึ่งเป็นวิธีที่ลดต้นทุนมากนะครับใช้งบเพียงหนึ่งร้อยบาทก็ สามารถ เอารถเกี่ยวขึ้นจากหล่มได้ ก็ดีกว่าเราไปเอา ไปจ้าง รถแมคโครหรือว่าจ้างรถเกี่ยวนะครับมาดึงขึ้น นะครับก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับ ไปเช่าลอกมาแล้วก็ มีหาต้นไม้อะไรก็ยึดลอกนะครับเข้ากับต้นไม้แล้วก็ดึงเลยนะ อันนี้ก็ถือเป็นบุญเป็นกุศลของเรามากนะครับที่มีต้นไม้อยู่ข้างหน้า ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ที่สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาต้นไหนนะครับ ดึงไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ขับรถก็ขยับเข้าไปทีละนิดนิดนะครับดูด้วยว่าลอกมันหย่อนแล้วก็หยุดรถก่อนนะครับให้คนดึงลอกดึงลอก ดึงดีๆแล้วก็ขยับรถไปนะครับ คนที่ดึง รอกนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าลอกมันตึงหรือว่ามันแน่นเกินไปต้องต้องหยุดก่อนนะครับ ให้คน ที่ขับรถนะครับเดินรถเข้ามานะครับขยับรถไปเรื่อยๆทีละน้อยนะครับ รอกมันแน่นแล้วก็หยุดก่อนนะ ไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกก็ไปหา เช่ารถนะครับไปหาจ้างรถ มาลากก็ไม่หา หารถเกี่ยวนะครับมาลากก็ไม่ได้รถเกี่ยวสักคันนะครับช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวอยู่ท่านก็ไม่ว่าง สักคันนะครับ ไปหาหลายสิบคันนะครับไม่ได้สักคันเลยเนี่ย มีแต่ท่านไปติดไปเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับรถไม่อยู่ที่บ้านสักคัน ดึงไปเรื่อยๆครับขยับรถไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นวิธีประหยัดต้นทุนมากนะครับ ดีกว่าไปจ้างแมคโครมานะครับ อันนี้ถ้า เราไม่มีต้นไม้นะครับก็ถ้ามีรถนะครับมีรถไถก็ ใช้รถไถนะครับแทนต้นไม้ได้นะครับ
แง่บันได
ก็เดิน
บันได
รถไถนะครับ ถ้ามัน รถไถตัวเล็กหน่อยนะครับรถไถคันเล็กหน่อยก็ใช้ใบมีดดันดิน ดันคล้ายๆคันนานะครับดันไว้แล้วก็ปักใบมีดลงแล้วก็ดึงได้เลยนะครับมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่เคยใช้นะครับรถไถ ก็คิดว่าจะใช้ได้นะครับ
บริษัท
พอดีก็ลองลองใช้แล้วนะครับ พอดีรถไถติดนะครับใช้รถเกี่ยวดึง ดึง ดึงรถไถนะครับที่ติดบริเวณคันนานะครับนิดเดียว ดึงไม่ไปนะครับเราทดลองมาแล้วนะครับ รถเกี่ยวนี้ไม่สามารถดึงรถไถที่ติดหล่มจากคันนาไปได้นะครับนี่ก็คิดว่าจะ ใช้รถไถ นะครับแทนต้นไม้ได้เหมือนกันนะครับ เผื่อไม่มีต้นไม้นะครับเราจะจะง่ายนะครับในการใช้รอกดึงนะครับ รอกก็คงจะหาไม่ยากนะครับ แต่ละบ้านก็คงจะมีอยู่เนาะ หรือบริเวณบ้านใกล้เคียงเราก็ไปหาเช่ามานะครับ ต้องดูด้วยนะครับรอกก็ควรจะเป็น รอกก็มีขนาดสักสามตันขึ้นไปนะครับคงจะดีนะครับ ถ้าตัวเล็กนี่ มันอาจจะเสียหรือจะพังได้นะครับตัวเล็กมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ทั้งรถเกี่ยวก็ ประมาณสามตันขึ้นไปแล้วบวกตมบวกข้าวด้วยก็คงจะเป็นสักสี่ตันนะครับ ข้าวนี่ควรจะปล่อยข้าวออกก่อนนะครับวันนี้เราปล่อยข้าวใส่กระสอบเอาขึ้นรถไถไว้แล้วนะครับเพื่อให้รถเบา รถนี้เบา ยิ่งดีนะครับ ควรถ่ายออกก่อนนะครับ ถ้ามันอยู่ไกลรถไถเราก็ถ่ายใส่กระสอบไว้นะครับเอารถ ขึ้นจากหล่มแล้วก็ เอาเทกลับไปไว้ที่รถเกี่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อ ขี้เกียจแบกไปหารถรถไถที่มันไกลไกลถนนเนาะ ถ้ามันใกล้ถนนหรือว่าใกล้รถไถเราก็แบกขึ้นรถไถเลยขึ้นล้อรถไถเลยอันนี้ อันนี้ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ รถไถเข้ามาได้อยู่ ล้อรถไถเข้ามาแล้วก็แบก ข้าวใส่สอบปุ๋ยไปไว้ที่ ล้อรถไถเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำการดึงไปเรื่อยๆเลย ได้ลอกมาแล้วก็ดึง มันเสียเวลาที่เราไป หาหารถมาลากนะครับรถ รถเกี่ยวมาลากเนาะก็ไม่ได้นะครับถ้าแมคโครนี่แพงมากนะครับ แมคโครลากครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าพันถึงแปดพันนะครับผมถามดูแล้วหลายเจ้าแล้ว แล้วแต่คุยกันได้แต่ใกล้แล้วแต่ใกล้ ระยะใกล้ระยะไกลด้วยเนาะ แมคโครนี่ก็คงจะ นั่นแหละครับประมาณ แปดพัน แล้ว รถเกี่ยวก็คงจะประมาณพันสองพันนะแล้วแต่คุยกันได้นะ ถ้าเป็นเพื่อนกันหน่อยก็ไม่แพงนะครับ บางคันก็ลากให้ฟรี ครับใกล้จะขึ้นแล้วนะครับลากไปเรื่อยดึงไปเรื่อยๆ นี่เราสบายหน่อยนะครับ ติดตรงร่มด้วยนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่ มันมีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กอยู่ ข้างๆรถไม่ร้อนก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรามากนะครับ ใกล้ละใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ
ดึงดึงโลไปแรกเออ ดึงดึงแล้วจับเชือกเลยก็ได้โป้จับจับเชือกจับ
ดึงกันอยู่ใช้ลอกดึงอยู่ก็เกือบประมาณ
จับโซ่ไป จับจับลอกอย่างเงี้ย
เกือบชั่วโมงนะครับเผื่อย้ายต้น
เออ จับโซ่เลย
ย้ายลอกไปหาต้นไม้อื่นด้วยเนาะย้ายไปย้ายมาอยู่นะครับรถเวียงซ้ายเวียงขวาอยู่
เชือกออก เอาเอาเอาออกได้ ได้เลย เอาออกได้ออก
นะครับ เพราะเราดึง
หลาน
ดึงลอกด้านเดียวเนาะ ดึงรถด้านเดียวมันก็เลยเวียงนะครับดึงด้านซ้ายมันจะเวียงไปด้านขวาดึงด้านขวามันจะเวียงรถไปด้านซ้ายนะครับ ก็ดูเอาว่าเราจะดึงไปด้านไหนนะครับ ดูดูทิศทางรถด้วยเนาะ เนี่ยอันนี้ย้ายรอกมาด้าน ด้านซ้ายแล้วนะครับพอดีมันติดต้นไม้นะครับก็เลยย้าย รอกมาด้านซ้ายเพื่อจะดึงมาด้านขวานะครับ ครั้งแรกเราดึงจากด้าน ด้านขวาไปซ้ายเนาะ อันนี้ก็ย้ายมาจากด้านซ้ายมาขวาแล้ว ขึ้นมาได้แล้วครับอันนี้ ขึ้นมาได้แล้ว กำลังปลดล็อกออกอยู่นะครับเพื่อจะเอารถออกแล้วขึ้นได้แล้ว
เทียบตัวออกไปรอบ เอามาในการทำงาน
อืม ได้แล้วครับเดินมาเลยโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้ว ครับจอดก่อนครับ เดี๋ยวจะเหยียบ ลอกเนาะลอกออกก่อน ครับเรียบร้อยเนาะ โอ้หล่มลึกมากนะครับ
เอาเลือดไปลูก เลือดไปเลย
ติดถึงพื้นรถเกี่ยวเลยนะครับลึกมาก บันไดนี้ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับบันไดที่เอาลอง ลองตีนตะขาบรถเกี่ยวเนี่ยนี่ครับใช้ลอกดึงบันไดขึ้นนะครับ ดึงไหมขึ้นไหมคงไม่ขึ้นเนาะเพราะ มันติดต้นไม้นะครับมัน ดึง ไม่ตรงเนาะ เดี๋ยว ย้ายโซ่มาด้านอีกด้านเนาะ
มันดึงง่ายที่อะไรเพราะว่าเออรถมันละจม มันดึงกว้าง มันหักแล้วก็ไหมเนาะ
เดี๋ยวย้ายรถมาด้าน ด้านขวาเนาะด้านขวาของต้นไม้เนาะ ด้านนั้นดึงไม่ขึ้นเลยครับ บันไดนี้จะแน่นมากนะครับเวลารถเหยียบลง ต้องใช้รถลากนะครับเรารถไถหรือรถเกี่ยวขึ้นก็เหมือนกันนะครับใช้ หาตำแหน่งที่รถไม่จมแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับใช้โซ่ใช้อะไรคล้องหรือใช้สลิงก็ได้นะครับ คล้องแล้วก็ดึงบันไดขึ้น เอาย้ายโซ่อีกก่อนเนาะ มันไม่ถึง รถคาต้นไม้นะครับถอยมาไม่ถึงย้ายโซ่ไปอีกก่อนเนาะ อ้าว คล้องโซ่ได้แล้วครับ อ้าวดึงเลยคราวนี้ นะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนี่ ดึงขึ้นทั้งสองบันไดเลยนะครับ ง่ายนะครับดึงขึ้นเลย ดีกว่าเราใช้มือดึงนะครับดึงมือดึงนี่จะปวดหลังมากนะครับมันดึง
ขออนุญาตตัดต่อมาทาง
มันจะแน่นมากนะครับ
ร้านของเรานะครับร้านนิกรกระจกอลูมิเนียมนะครับ
โอเคนะครับผม
รับติดตั้งฝ้าเพดานบานเลื่อนบานสวิงประตูม้วนแอร์บ้านล้างแอร์ สนใจครับติดต่อเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สี่อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ ศูนย์ หก สาม สาม แปด หก สอง สอง เจ็ด สี่นะครับ พี่น้องสนใจนะครับ อยากติดตั้งกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนบานสวิงนะครับ โทรมาหรือว่าโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับนิกรกระจกอลูมิเนียมนะครับ นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับติดตามชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามให้เป็นกำลังใจให้เรานิดหนึ่งนะครับเพื่อทำวิดีโอ ดีๆออกไปนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ